หลักฐานที่เขาส่งให้ตำรวจของจริงทั้งหมด หรอ มีอะไรจะบอก อย่าเลื่อนนัดนะแล้วก็อย่าแอบไปด้วย นะคะ เดี๋ยวคุณมาพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยล่ะ เดือนหน้าอย่าแอบไปก่อนนะ อย่าแอบไปก่อนละจ้าอย่าแอบไปก่อนนะจ้า ไปก่อนก็รู้นะ มารับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะคะคุณแม่สิบสี่กรกฎาคม อย่าแอบมาอีกล่ะ สน.ทองหล่อค่ะ สิบสี่กรกฎาคมอย่าลืมมารับทราบข้อกล่าวหามาพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ อย่าแอบมาอีกนะ อย่ามาก่อนกำหนดอีกล่ะ มาให้ตรงวัน ถ้ามาไม่ได้แจ้งเลื่อนล่วงหน้า ไม่ใช่แอบไปอย่างนั้น จะให้แอบไปยังไงดิฉันก็รู้นะคะ ยุงแถวนั้นก็เป็นพวกดิฉันค่ะ มดตะนอยแถวนั้นก็เป็นพวกดิฉันค่ะ หมาแมวก็เป็นพวกดิฉันค่ะ ไปเวลาไหนกูรู้หมด มาให้ตรงด้วยละบ่ายโมงน่ะ นะ ซื้อข้าวมาไว้รอด้วย ลูกจะได้ไม่อดจะได้ไม่ต้องโทษคนอื่น ปากแจ๋วแต่แววตาไม่ไหวแล้วค่ะ แววตาเธอมันฟ้อง ตามจริงไม่ต้องเอาลูกมาหรอกค่ะ อ้อไม่ได้แจ้งลูกเขาอ้อแจ้งแม่เขา ไม่ต้องเอาลูกมาบังหน้า ญาติพี่น้องมีก็ให้อยู่สุราษฎร์ให้เขาเลี้ยงดูไป สน.ทองหล่อ มึงฟ้องเป็นคนเดียวเหรอคะ ไปทำผมมาใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาเด็กมาเป็นโล่ ไปดู live แม่มาตลกมากเป็นตุเป็นตะ เขาเป็นตุเป็นตะมานานแล้ว แม่บอกเราพูดโกหก เพื่อจะได้ออกรายการได้เงิน อย่าประสาทค่ะแม่ ตัวเองพูดโอ้ตัวเองพูดความจริงทุกวัน ตัวเองพูดความจริงคนเดียว โอ้ยเนาะ คิดแค่นี้เนาะ สมองเนาะ บี ทู หรอ แปดห้องค่ะ ต้องหาสปอนเซอร์ก่อนนะคะ คืออ้อน่ะดูแลทีมงานอ้อได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามีคนอื่นๆไปด้วย ตอนแรกก็ มีคนจะให้ที่พักแหละ แต่มันเพราะว่ามัน มันออกไปไกลอ่ะ เราอยากอยู่ในเมืองด้วยกันมากกว่า ทุกวันนี้ก็เป็นบ้าแล้วค่ะ เขาไม่ได้ว่าสักวันเขาจะเป็นหรอก เป็นอยู่ <laughs> เป็นอยู่คุมือ อ๋อ ลงไลน์แล้วไปถล่มมาใช่ไหม อ๋อ อ๋อบอกไม่ได้แล้วค่ะว่าพี่หนุ่มพักที่ไหน บ้านแม่ เธอก็ไปนอนเลยจ้ะบ้านแม่นะ โอ้ยพักข้างบ้านเขาไม่ดีหรอก <laughs> สิบเอ็ดกิโลก็ไม่ไกลค่ะ ไม่ไกล นารีสวรรค์อีกคนไปไหน ก็นางนั้นน่าจะเตรียมเนื้อเจียมตัวอยู่ไง ยังกลัวอยู่ ไปไหว้ศาลหลักเมืองใช่ไหม ไปค่ะ พวกอ้อต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองกันก่อนอยู่แล้วค่ะ ที่จะขึ้นศาล อ่านไม่ทัน พี่อ้อเอาเขามาพูด เขาสงสารพี่อ้อจะได้มีรายได้ <laughs> นกแซก เออ เหรอคะ ขำดิ โอ้ย วันนี้วันที่สองแล้วนะ พรุ่งนี้วันที่สามและ ถ้าไม่ออกมาขอโทษสังคมนะเขาจะฟ้องฟ้องฟ้องเขาจะฟ้องเขาจะเอามาให้ไม่มีที่ยืนเลย งานเด้ งานหลาย เจอเม้นรัวๆก็นั่นไงลง live หนีไง เขาไม่อ่านหรอกค่ะเขาอ่านไม่ทัน อืม เขาลงไปแล้วค่ะเขาลงไปแล้ว <sighs> ตั้งทีมส่งหัวใจไงฉ่ำๆเลย หลังจากพมวันที่สองก็ยังไม่ทราบไงคะก็ต้องรอขึ้นศาลก่อน อ้อคงตอบแทนศาลไม่ได้ ก็ต้องรอติดตามเนาะ อ่านสิอ้อทำไมคะ มีอะไรคะ บางทีมันก็อ่านไม่ทันเนาะ เออจะให้อ้ออ่านแต่ของคุณบางทีมันอ่านไม่ทันค่ะก้มหน้าอยู่ค่ะเมื่อกี้เนี้ย ที่นี่ตอนนี้ไม่มีนิทานค่ะมีแต่เรื่องจริง หนึ่งลูกไม่ไปโรงเรียน ไม่ได้เอาโรงแรมหรูหรามากมายละค่ะมุดหัวลงไปนอนได้แล้วก็จบ <laughs> ลูกไม่ไปโรงเรียน จริงไหม มาตอบคำถามหน่อยนะ เออแล้วจะไปคุกคามคุณครูอ่ะจริงไหม จะไปแจ้งความคุณครูอ่ะ จริงไหม คุณครูคะถ้าคุณครูดู live สดนี้อยู่ ไม่ต้องกลัวโรงเรียนผู้อำนวยการไม่ต้องกลัว ทางเรายินดีช่วยเหลือถ้าเขาฟ้องโรงเรียนนะคะ พรุ่งนี้ค่อยบอกแกก็ได้ คือถ้าจะฟ้องโรงเรียนนะคะโรงเรียนไม่ต้องกลัวคุณครูก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวทางเราช่วยเอง ถ้าคุณเที่ยวจะไล่ฟ้องคนอื่นไปทั่วแม้กระทั่งโรงเรียนเนี่ยลูกคุณจะเข้าโรงเรียนไหนได้ใครจะกล้ารับลูกคุณเข้าเรียนเอาถามหน่อย แม่พูดใน live บอกครูกับโรงเรียนเขาไม่ยุ่งเขามีจรรยาบรรณจริงหรอ แหมวันก่อนยังแวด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 ใส่เขาเลย ตอนนี้พูดดีแล้วหรอเห็นอีซอเห็นอีซอเปิดแล้วแบบยังไงยังไงก่อน สวยขึ้นทุกวันเพราะว่าเราปราบพวกมารศาสนาหรือเปล่า ใช่ไหม จะไม่พูดราคาอยู่ในนี้เดี๋ยวช่องบินนะถ้าบินช่องนี้วันที่หนึ่งวันที่สามสิบเธอจะไม่ได้เห็นหน้าฉันเลยนะฉันจะไป live ที่สุราษฎร์ ฉันจะ live ตั้งแต่สนามบินดอนเมืองนะ นารีปราบมารอันนี้ใครตั้งให้ฉันเนอะ โรงแรมเอเวอร์กรีนครับสบายมากเป็นเจ้าของหรือเปล่าคะ จะสนับสนุนเราเหรอ แปดห้อง <laughs> จะหน่อยมันก็สิไปเว้าใส่กูอีกว่ากูมาขอห้องพักกับซูก็ได้ แต่แม่มันจอบเบิ่งอยู่แล้ว อย่านะแอดมินกูรู้นะมึงแอบฟังกูอยู่ อืม เห็นไหมมันมาใต้มันมาขอห้องพักฟรี <laughs> โอ้ยมันก็มีคนดูแลพวกกูนั่นแหละค่ะ <laughs> ไหนครับไหนอะ ช่องดิฉันมันมีหนอนมีไส้เดือนมาทุกวันนะคะ มันจอบเบิ่งคู่มือ พี่หนุ่มไปค่ะพี่หนุ่มก็พักโรงแรมพี่หนุ่ม แต่อันนี้เขามีเจ้าของรีสอร์ทเขาจะให้เราแบบอืมไปนอนข้างบ้านแม่ดีไหม โอ้ ฉันดักคอไว้ไง ไปพักที่โรงแรมตาปีเก่าเลยค่ะแม่จองไว้รวมพลคนเชื่อมจิตเอาจริงเหรอ ไปพักโรงแรมเดียวกันเลยว่างั้น ไม่ไปค่ะเสนียด เสนียดที่ว่าพวกนั้นไปนอนนะถ้าคนอื่นไปนอนไม่เป็นไรค่ะแต่ไม่ไปค่ะ มันอึดหม่องนอนป่ะนะว่าเสียให้ไปนอนข้างๆเฮือนเขา โรงหลอกโรงแรมก็มีบ่อึดอยู่นะ สวยขึ้นทุกวันขอบคุณค่ะฟิลเตอร์ค่ะใช้ฟิลเตอร์ ทำไมเขามั่นหน้า เขาก็เป็นอย่างนั้นมานานแล้วเอาจริงๆแต่คราวเนี้ย ปากเขามั่นค่ะ แต่แววตาเขาไม่ได้มีความสุขเลยแววตาเขาไม่ได้มั่นใจเลย ต่างจากดิฉันนะคะแววตาเป็นประกายปิ๊ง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  มันมีอะไรหลอนกว่า นกซี่แล้ว โรงแรม บี ทู โรงแรม บี ทู คืนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมโทรคุยเลยค่ะค่ะ มันมีอะไรหลอนกว่าเขาแล้วอ่ะ หน้าเขาตอนแสยะยิ้มเหรอ <laughs> น่ากลัว เฮ้ย หลอนใช่ไหมเลย จบเมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวรอหมายศาลออกแล้วจ้าหมายเรียกตำรวจก่อนเนาะไม่รู้หมายเรียกหรือหมายจับ เขาเลิกมั่นยังก็ยังนะ ทำไมจะหยุดไม่ได้คะแปลว่าไม่ได้ติดตามใช่ไหมนี่ ใจเย็นๆเดี๋ยวก็จบไง แปลว่าไม่ได้ติดตามใช่ไหมเนี่ย ถ้าติดตามจะทราบนะคะว่ากระบวนการไปถึงไหนแล้ว ทำไมโบร้องทำไม โดนเขาเชื่อมจิตเหรอร้องทำไมฮะ ขึ้นศาลตอนบ่ายโมงครึ่งแต่เราน่าจะออกมาก่อนละค่ะเราต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองไปกินข้าว โบงเป็นไร มีรถรับส่งสิคะดิฉันคงไม่โบกรถโดยสารไปหรอก ไปถึงขนาดนั้นแล้วก็ อ๋อเราคงไม่ออกมาเก้าโมงค่ะน่าจะสิบโมงสิบเอ็ดโมงนั่นแหละ แต่ว่าวันที่สองน่าจะออกมาเช้าเพราะว่าเรามีขึ้นศาล ว่าจะไปนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งคุยกันก่อน ได้เนาะ เออ แต่ฉันก็อยากเว้นเว้อในเมืองไง ก็อีเจแมนนั่นแหละหาให้น่ะ ทราบมาว่าเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว ไม่มีที่ไหนติดเท่ากทม ถูกต้อง ทำไมไม่ไปโรงเรียน ไม่รู้กับพ่อกับแม่เขา การศึกษาสำคัญสำหรับเด็กแต่พ่อแม่ ทำแบบนี้ ขอโทษทำไมอะคะ ทำไมต้องขอโทษคะ ไม่ขอโทษค่ะเพราะไม่ได้ทำอะไรผิด อ๋อ แป๊บนึง อย่าพูดเสียงดัง อย่าไปบอกใครนะ อย่าไปบอกใครนะว่าเราถูกหวยอะ <laughs> สามแสนบ้าสั่งค่าห้องคือละห้าร้อยก็ว่าเวอร์ไรสามแสน <laughs> ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร ยังไม่ได้รู้เลยว่าจะนอนไหนอาจจะไปนอนบ้านอีแมนก็ได้ อีจีแมนให้ไปนอนบ้านมันอยู่ นางอย่าใกล้ผัวฉัน พี่อ้อจะโละผัวให้เจแมนเหรอจะบ้าเหรอ จะไปโละได้ไงจะบ้าเหรอของของฉัน ใครจะไปบอกจะบ้าเหรอ วันที่หนึ่งมีคดีอะไร วันที่หนึ่งคดีพี่หนุ่มไงจ๊ะ หนึ่ง สามสิบอ้อเดินทางไป สุราษฎร์ค่ะ เห็นว่าจะมีพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์และจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยจะมารอให้กำลังใจพี่หนุ่มที่สนามบินอันนี้อ้อไม่รู้จริงหรือเปล่า อยากสนับสนุนสองแสนแต่ตอนนี้ไม่มี <laughs> เศร้าว้าว พี่หนุ่มเป็นคนดีค่ะมีคนรอต้อนรับอย่างน้อยเขาก็เป็นสื่อที่ช่วยเหลือ หลายๆเคสเนาะ ได้ข่าวว่าจะมีคนให้กำลังใจใช่ไหมที่สนามบินไม่ใช่มาดักตบใช่ไหม เขาไม่ได้มาดักตบดิฉันเนาะ ไปจับหมอเถื่อนสนุกไหมสนุกค่ะ มาแถวไหนศาลค่ะศาลค่ะไปศาลสุราษฎร์จ้ะจะให้เอาบอกทุกตรงก็ไม่ได้เนาะสนามบินสุราษฎร์อยู่แถวไหนล่ะเนี่ยคราวเนี้ย เขาดักตบดิฉันเหรอ ป่าเถื่อนนะ สนามบินสั่งห่างจากตัวเมืองยี่สิบสองโล ก็นั่นแหละเราถึงต้องไปพักในเมืองเราจะไปพักในเมืองกันค่ะแต่ไม่รู้ที่ไหน ไม่บอก สนามบินคงไม่นอนใกล้สนามบินหรอกต้องนอนใกล้ศาลดีกว่า เดี๋ยวเอาดาวเรืองไปด้วยเอาไปทำอะไรคะ เอาไปให้หยาง กำลังเชื่อมจิตอยู่ อ๋อโรงแรมราชธานีเห็นอีเจแมนบอกอยู่ ศาลสุราษฎร์จ้า ไปสุราษฎร์ก็ขึ้นศาลสุราษฎร์ศาลสุราษฎร์นะจ้า น่าจะศาลสุราษฎร์แหละศาลจังหวัดสุราษฎร์เลย สยามธานี น่าจะเป็นศาลศาลจังหวัดนะคะ เห็นว่าอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ศาลพระภูมิแน่นอน พี่อนันต์ชัยไม่ได้ไปค่ะพี่อนันต์ทนายอนันต์ชัยติดศาลจ้ะ live สดแม่ดูเป็นคนดีมากไม่น่าทันละมั้ง ดาวเรืองพิทบูที่กัดยายอ๋อหมาชื่อดาวเรืองเหรอเอาไปทำอะไร เอาไปกัดเขาเหรอ มหาหมีไม่ได้ไปค่ะพี่อนันต์ชัยไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าติดติดศาลค่ะ แพรรี่ไม่ได้ไปจ้า สามสิบค่ะ มีผู้แสดงผู้กำกับคนบอกนำมาครบเลยแมตช์นี้เป็นของทนายของพี่หนุ่มใช่ค่ะ เรื่องวันที่หนึ่งเป็นเรื่องของพี่หนุ่มค่ะที่ฝั่งนั้นฟ้องพี่หนุ่ม ตามจริงนัดเนี้ยพี่หนุ่มไม่ไปก็ได้ค่ะแต่พี่หนุ่มจะไป และพวกเราจะไป ส่วนของอ้อทนายเปียกและอี้แทนคุณวันที่หนึ่งสิงหาค่ะที่ศาลสุราษฎร์ธานีเช่นกันดิฉันก็ต้องไปอีก ไม่เป็นไรกูนั่งเครื่องไป ไปได้ อยากให้ถึงไวๆ ที่จริงอ้อมีเคสนะต่างจังหวัดแต่ว่าเคลียร์ไปแล้ว ถ้าไปต่างจังหวัดอ้อจะกลับมาไม่ทัน เมื่อคืนไม่ได้ live ต่อค่ะอ้อไปคุยงาน ไปคุยงานกับพี่ปิ่นพี่ปิ่นโทรหา อ่าไปคุยเรื่องคดีเรื่องอะไรต่างๆนานา ก็เลยยาวหน่อยแล้วก็มี อ่ามันมีเรื่องหลายๆอย่างที่กำลัง ดูกันอยู่ นะคะว่า อืมจะเปิดเรื่องนี้ดีไหม เมื่อวานอ้อไปคุยแล้วค่ะไปคุยแล้วพี่ปิ่นพี่ปิ่นดีขึ้นนะคะก็เป็นธรรมดาค่ะมุมอ่อนแอผู้หญิงทุกคนมีหมด คือเมื่อวานพี่ปิ่นโทรหาอ้อเอง แล้วก็มีไปคุยกันเรื่องงานเรื่องของบุคคลที่สาม ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีพี่ปิ่น เป็นคนที่ เป็นคนที่ เคยไปออกรายการแล้วทำเขาเจ็บช้ำดีกว่า อ่า นั่นแหละ นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะมีทนายแก้วเข้ามาดูแลคดี ซึ่งเมื่อวานนี้ก็คุยกับพี่แก้วไปแล้วนะคะ อืมแล้วเรายังมีหลักฐานอื่นอีกมากมายนะคะที่อ้อมีอยู่อ้อก็จะเอาไปช่วยพี่ปิ่นเหมือนกัน เอออ้ออ้อมีทุกอย่างแหละ มีทั้งหลักฐานมีทั้งพยานบุคคล เออที่จะช่วยพี่ปิ่นเหมือนกันนะคะ อ้อก็เลยต้องรีบลง live เพื่อไปไปดูหลักฐานแล้วก็พยานที่เข้ามาหาเข้ามาหาเราเมื่อวานนี้ เขามีปัญหากับดาราท่านหนึ่ง แต่มีบุคคลท่านหนึ่ง อ่าที่เคยเป็นข่าวกับพวกเรา ไปอยู่เบื้องหลัง ช่วยเหลือดาราท่านนั้นดีกว่าอ่ะ แต่อ้อก็บอกพี่ปิ่นแล้วค่ะว่าไม่ต้องกังวลนะคะมีทนายแก้วนะคะคอยช่วยอยู่แล้ว ไม่ทราบนะไม่ต้องพิมพ์ชื่อมานะคะอ้อไม่ทราบ แต่เมื่อวานก็ได้พยานหลักฐานมา พอสมควร พี่ปิ่นน่ารักเมื่อวานอ้อไปก็พูดให้พี่ปิ่นหายเครียดนะ อ้อบอกว่า เป็นธรรมดาค่ะ มันอ้อเองก็เจอเรื่องร้ายๆมาเยอะมันก็มีมุมที่อ้ออ่อนแอเหมือนกัน มันอาจจะมีบาดแผลบ้างในเหตุการณ์ครั้งนี้